สวัสดีครับท่านผู้ชมมาเจอกันกับที่ Autobahn Thailand นะครับวันนี้เรามาแต่งรถรุ่นไหนครับ
Deepal พี่ S07
โอเคครับผมคันนี้
ที่พี่ชิดไปลองมาเมื่อปลายปีที่แล้ว
ถูกต้องครับ ใช่ไป drift มาบนสนาม
มันบ้าพี่
ต้องถามตัวเองไหม <laughs> ตัวเองก็ลองเลยเหรอ
<laughs> มัน
โอ้โหซัดแบบว่าเต็มเหวี่ยง
คือบอกเลยว่าช่วงล่างเขาทำมาดีมาก
ครับ
แต่ว่าถ้าอยากให้ดีกว่านี้ก็ต้องเปลี่ยนถูกป่ะพี่
ต้องอัปเกรดถูกต้องครับ
ใช่
แล้วบอกเลยว่ายี่ห้อนี้
ของ
Profender เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุด
เดือนที่แล้ว
ถูกต้องเพิ่งไปประมาณกลางเดือนปลายเดือนที่แล้ว
ออกมาเดือนที่แล้วรถมันออกมาได้ประมาณสักครึ่งปีแล้ว
ใช่ครับ
เขาก็เพิ่ง develop อะไรเสร็จพร้อมที่จะอยู่บนรถลูกค้าแล้ว
ใช่ถ้าอยากให้ firm ขึ้น
ตัวนี้
smooth ขึ้นก็จัดตัวนี้ได้เลยเป็นตัวรุ่นไหนครับ
เป็นตัว Profender FitZ หรือ FitZ
ใช่ครับ
ครับ สเปคก็คือปรับสูงต่ำแข็งอ่อนได้ปกติครับพี่เป็น
ปรับอะไรได้บ้างครับ
strut ปรับเกลียว ก็คือปรับได้ลง 1.5 นิ้ว
ฮะ
แล้วส่วนแข็งอ่อนปรับได้ 16 คลิก
16 ระดับ
ใช่ 16 ระดับปรับผ่านหัวโช้คได้เลย
นะ โอเคเปลี่ยนโช้คเสร็จเรียบร้อยก็ต้องเปลี่ยน
เบรก
เบรกด้วยเลือกเป็นสีแดงเหมือนกัน
สีแดงเหมือนกัน สีแดงถ้าสีไม่แดงไม่มีแรงเดิน ตัวนี้เขาเลือกเป็นเบรก
โอเค
custom ครับพี่ เบรก custom Cayenne ตัว 18Z หน้าหลังก็คือตัวจานขนาดจานนะ
ถูกต้องครับ
เอาขนาดจานก่อน ขนาดจานหน้า 405 มิล
ใช่ครับ
ส่วนขนาดหลังก็คือ 380 มิล
ฮะ
สามารถ custom ได้ทุกอย่างพี่ขาเบรกตรงรุ่น
ถูกต้องครับผม
ขาเบรกก็
ใช่
custom ได้ให้ใส่ได้เขาเรียกว่า universal
ครับ
แล้วก็ตัว hub กลางเปลี่ยนสีได้ ลายจานเบรกเปลี่ยนได้ แล้วก็ตัวสีปั๊ม
เขาเรียกว่า custom ได้หมดสำหรับทุกแบบทั้ง hub ทั้งสี
ใช่
hub ทั้งลายจานแล้วก็ทั้งสีปั๊ม
ใช่ custom ได้หมดพี่
แล้วเราก็เลือกได้ด้วยว่าจะเอาปั๊มทรงไหนเพื่อมาใส่รถกับของลูกค้า
ใช่ก็คือตรงรุ่นเลย
นะครับผมแล้วก็ พวกขาพวกนี้เราก็จะมีผลิตตรงรุ่นสำหรับแต่ละรุ่นของที่ลูกค้าสั่งเลย
ถูกต้องครับ
โอเคเป็นเบรก
แล้วก็
custom ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆเนาะและราคาดีไม่แพงมากด้วย
ฮิตมาก ราคาดีก็คือราคาเอื้อมถึง
ใช่ครับ
ก็คือบอกไว้ก่อนว่าเบรก
โอเค
custom ไม่ใช่เบรกปลอม
ใช่
แต่คือเป็นเบรกที่ถอดออกมาจากรถ
ถูกต้องแล้วก็เอามาใส่
เอามาใส่กับรถใหม่
ทำใหม่
ครับ
ถูกต้องครับ
ต่อมาข้างหน้าพี่คืออะไร
ต่อมานะครับผมโช้คเสร็จเบรกเสร็จก็ต้องมาเป็นล้อนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เลือกเป็นล้อ
ครับ
ATB Forged สั่งตัดกับเราขอบ 20 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เข้าไปคันนี้ก็จะดูซุ้มล้อตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ก็เลยเลือกเป็นขอบ
ใช่
20 นะครับก็เดี๋ยวจะค่อนข้างที่จะเต็มแล้วเดี๋ยวเราจัด
ใช่
fitment กันโหลดลงมากันนิดนึงแล้วก็ใส่เบรกเข้าไป
ใช่
บอกเลยว่าสวยสดงดงามแน่นอน
สวย ล้อสีเทารถสีเทา
ถูกต้องตามธีม
ตามธีมครับ
นะครับอยากไปดูกันแล้วก็ไปชมกันเลยครับผม
โอเคครับ ไป let's go
Let's go เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Deepal S07 คันนี้นะครับผมใส่ไปเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห สวยพี่ ผมไม่คิดเลยว่า SUV จะแต่งออกมาแบบในสไตล์แบบนี้ได้
โอ้โห เป็นไงครับ ก็เลือกล้อขอบ 20 นะครับ สีเดียวกับตัวรถ
ใช่เป็นของ
นะครับแล้วก็ก้านเป็นตัวลายของ ATB Forged เลย
ใช
นะครับข่อบ 20 แล้วก็มาพร้อมเบรก
เบรกเป็นเบรก custom ครับ เป็นตัว Cayenne 18Z นะครับ ที่หน้า 6 pot หลังอีก 4 pot พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า
ใช่ครับถูกต้อง
ขาตรงรุ่นเรียบร้อย แปะอยู่ในรถคันนี้แล้ว
เรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้โหลดลงมาเรียบร้อยแล้วด้วย
เรียบร้อยครับประมาณสัก
ลงมาประมาณกี่นิ้วครับ
1.5 นิ้ว ถ้าเกิดว่าเรียกนิ้วสอดก็คือ 3 นิ้วสอด
นิ้วสอดนิ้วสอด 3 นิ้วสอด
ก็คือไม่สูงแล้วก็ไม่เตี้ยจนเกินไป SUV ต้องอยู่ประมาณนี้
ก็คือใช่ สำหรับ SUV เผื่อรูดเผื่ออะไรหน่อยเนาะให้มั่นแบบไม่เตี้ยมากเกินไป
feel ประมาณนี้ ใช ครับ
ก็เลือกเป็นตัวของ Profender
ใช่ครับจัด fitment รับ
นะครับผม
Profender รับจบครับ เซตนี้
โอเคก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจจะเป็นรถไฟฟ้าหรือรถอะไรก็ตามนะครับผมก็เรามีจำหน่ายทั้งหมดนะครับทั้งเบรกทั้งล้อหรือว่าจะทั้งโชคนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณคัน Deepal คันนี้มากๆเลยที่มาแต่งกับเรานะครับก็เดี๋ยวขอฝากช่องด้วยครับ
โอเคครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะแต่งรถแบบนี้ครับ ก็ติดต่อมาได้เลยครับที่ Line @Autobahn นะครับ แล้วก็ขอฝาก YouTube Channel Facebook IG TikTok นะครับ ช่องทางทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆครับ Autobahn เว้นวรรคไทยแลนด์ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคครับ
โอเคสำหรับใครนะครับที่อยาก custom นะครับบอกเลยว่าได้ทุกรุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีเบรกหรือจะเป็นสีล้อหรือจะเป็นอะไรก็ตามจานเบรกฮับตรงกลางหรือว่าจะเป็นปั๊มกี่
รับทำ
pot เรามีให้หมดตั้งแต่2 pot ยัน12 pot นะครับผม
ใช่ครับ รับทำหมดครับ
โอเค ได้ครับยังไงฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ